ต่อมา พอมีภูมิหลังและมีวัตถุประสงค์แล้วนะคะ ต่อมาเราจะพูดถึง scope of research ก็คือขอบเขตในการทำวิจัย เวลาเราบอกขอบเขต แปลว่าเรากำลังจะบอกว่าอะไรคะ งานของข้าพเจ้าจะศึกษาในกรอบนี้เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นอย่ามาถามว่าทำไมไม่ไปศึกษากับเด็กประถม ก็ข้าพเจ้าบอกแล้วไงว่าขอบเขตการศึกษาของเราจะศึกษาแค่เด็กมัธยม ไม่ต้องถาม นี่คือการบอกขอบเขตให้ผู้อ่านเข้าใจตรงกัน นะคะ ในขอบเขตนี้จะมีอะไรบ้างในนั้น จะเป็นการระบุว่าเราจะศึกษากับใคร บอกประชากรศึกษากับใคร กลุ่มตัวอย่างเป็นใคร หรือบางคนบอกอาจารย์ผมไม่มีกลุ่มตัวอย่าง แต่ผมมีกลุ่มเป้าหมาย ไหนมาเคลียร์คำเหล่านี้กันสักนิดหนึ่ง ประชากร กลุ่มตัวอย่าง กลุ่มเป้าหมาย ประชากรหมายถึงอะไรคะ
ประชากรหมายถึงประชากรครับ
แปล อันนั้นเรียกว่าแปลว่าประชากรแปลว่าประชากรแต่หมายถึงอะไร
ก็เราสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเราจะทำวิจัยในเรื่องนี้ใช่ไหมครับคือทดลองเด็กของห้องเราโรงเรียนเราทั้งหมด36คนอย่างเงี้ยในห้องเราสมมติว่าห้องม5/9เราก็ศึกษาทั้งหมดเลย36คน อย่างเงี้ยก็เรียกว่าประชากร
ประชากรเป็นคน เป็นสัตว์ได้ไหมคะ ประชากร เป็นหมูหมาแมวไก่ได้ไหม
อุ๊ย
ได้ครับ
ไม่ได้
ได้ไหม
ในทาง
ได้ครับอาจารย์ ถ้าผมเรียนสัตวแพทย์ผมก็ประชากรผมก็เป็นสัตว์มาครับอาจารย์
ประชากรเป็นอิฐหินปูนทรายบ้างได้ไหม
ชา กร
ได้ครับอาจารย์
ได้เนาะ
ประชากรคือสิ่งมีชีวิต
หรอเท่านั้นเลยใช่ไหมคะ
ที่อาศัยอยู่ในระบบนิเวศเดียวกันฮะครูวิทยาศาสตร์
<laughs> อันนี้เอาหลักตามหลักการวิชาอันนี้มาใช่ไหม
ครูไม้เป็นครูวิทย์ไงอาจารย์เขาก็เลยตอบแบบนี้
ประชา อ๋อครูมันครูวิทย์โอเคเข้าใจแล้วแท้จริงแล้วเมื่อกี้อย่างที่ตัวอย่างชลิตบอกถูกต้องเลย ประชากรแท้จริงแล้วเป็นอะไรก็ได้เป็นคนก็ได้เป็นสัตว์เป็นสิ่งของได้หมดเลยอยู่ที่ว่าเรากำลังสนใจศึกษาเรื่องอะไรอยู่
อืม
ถ้าเราเป็นสัตวแพทย์ เราก็ต้องศึกษากับหมูหมาแมวถูกไหม เราศึกษากับคนคงไม่ได้เพราะประชากรในการทำวิจัยของเราคือหมูหมาแมวไก่ แบบนี้ค่ะเราเป็นนักโบราณคดี ประชากรหรือกลุ่มเราสนใจศึกษาก็ต้องเป็นอะไรคะวัตถุโบราณ เราเป็นนักอะไรเดียที่ไปศึกษาอิฐหินปูนทราย ธรณีวิทยา ตัวอย่างเราประชากรก็คือเป็นหินปูนทรายทั้งหลายทั้งแหล่ที่เราไปศึกษามานั้นประชากรเป็นอะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นอยู่ในขอบข่ายที่เรากำลังสนใจศึกษาอยู่ พอดีว่าเราอยู่ในวงการทางการศึกษา เป็นงานวิจัยทางสังคมศาสตร์ประชากรเราก็เลยเป็นคนเท่านั้นเองนะคะมันก็เลยเป็นคนเท่านั้นเองทีนี้คนนักศึกษาเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีจำนวนเยอะๆเพราะประชากรเป็นนักเรียนม.4 นักเรียนม.5 บางทีเป็น100คน เราก็บอกว่าอุ๊ยประชากรเยอะขนาดนี้ศึกษาทั้งหมดไม่ไหวหรอก ใจจริงเนี่ยอยากศึกษากับประชากรทั้งหมดนะแต่ประชากรเยอะไป นักวิจัยบอกศึกษาไม่ไหว ขอตัวแทนบางส่วนมาศึกษาก็แล้วกัน ก็เลยไปเลือกตัวอย่างบางส่วนมาศึกษา นั้นตัวอย่างที่เราหยิบมาศึกษาเนี่ยต้องเป็นตัวแทนที่ดีของประชากร นี่คือหลักการ ต้องเป็นตัวแทนที่ของประชากรเช่น ครูบอกครูสอนบรรยายให้พวกเราเนี่ยทั้งห้องเนี้ยในคลาสเนี้ยครูบอกอยากจะศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อการมาฟังบรรยายของครูวันนี้มากเลยแต่ครูถามแค่ ชัยฤทธิ์ถามแค่พีมถามแค่ครูใหม่ ถาม3คนเนี้ยเพราะครูบอกขี้เกียจถามทุกคนถามทุกคน10กว่าคนเยอะไปสำหรับครูครูถาม3คนก็พอแต่ครูถามชัยฤทธิ์ถามพีมถามครูใหม่ถามว่า3คนนี้เป็นตัวแทนของชั้นเรียนนี้หรือยัง
อืม
เป็นตัวแทนของชั้นเรียนนี้หรือยัง
ถ้าอาจารย์มองเป็นฐานของอายุก็อาจจะได้นะครับอาจารย์ มันคน
อายุพอๆกันใช่ไหม แต่แท้จริงแล้วประชากรของครูเนี่ยนอกจากอายุเท่าๆกันแล้วเนี่ยมีทั้งผู้ชายผู้หญิงถูกไหม
เออ
มีทั้งประสบการณ์ที่ต่างกันมีหลากหลายอย่างนั้นถ้าให้ดีครูอาจจะต้องเก็บข้อมูลของ ช
ชลักกมล
ลักกมลด้วยวิเวียนด้วยต้องเป็นตัวแทนฝ่ายหญิงบ้างอย่างเงี้ยค่ะให้มันครอบคลุมลักษณะของประชากรมันถึงจะโอเคและผลนี้ค่อยน่าเชื่อถือหน่อยไม่ใช่แค่เอาความเห็นของนิสิตชายเท่านั้นต้องมีนิสิตหญิงปนด้วยเพราะว่าประชากรครูมีทั้งชายทั้งหญิง
อืม
แบบเนี้ยนะคะ แต่ in case ว่าครูบอกว่าครูเป็นคุณครูในโรงเรียน ปัญหาของครูเนี่ยอยู่ที่เด็กม.4/1 มีแค่30คน ครูเลยอยากจะทำวิจัยกับเด็กม.4/1 ทั้งห้อง ถามว่าเด็กม.4/1 ของครูเนี่ยที่ครูเอามาศึกษาทั้งห้องเนี่ยควรเรียกว่าอะไรดี
ขอคำถามอีกรอบครับ
อีกรอบนะอาจจะพูดไม่เหมือนเดิมแล้วนะ <laughs> ก็คือครูสอนเด็กม.4/1 แล้วเด็กม.4/1 ก็มีปัญหา
อืม
เด็กม.4/1 มี30คนเท่านั้นเลยครูบอกโอเคงั้นครูขอเก็บทั้งห้อง ครูไม่ต้องเอาตัวแทนไม่ต้องเอากลุ่มตัวอย่างทั้งสิ้นแล้วครูขอเก็บทั้งห้องนี้เลยครูควรเรียกม.4/1
อืม
นี้ว่าอะไรดีคะ
อย่าง
กลุ่มเป้าหมาย
กลุ่มเป้าหมาย
กลุ่มเป้าหมายถูกต้อง
เอาไม่ใช่เดียวกันเหรอ
กลุ่มเป้าหมายถูกต้อง เมื่อไหร่ก็ตามที่ประชากรและตัวอย่างคือคนคนเดียวกัน กลุ่มเดียวกันเป๊ะ เท่ากันเป๊ะ นั่นคือกลุ่มเป้าหมายแล้วค่ะ ถูกไหมไม่ต้องไปบอกแล้วประชากรคือเด็กม.4/1 30 คน กลุ่มตัวอย่างคือเด็กม.4/1 30 คนเปล่าประโยชน์ เพราะมันคือกลุ่มเดียวกัน แบบนี้คือกลุ่มเป้าหมายระบุไปเลยเป้าหมายเราคือใคร เราเลือกกลุ่มนี้เพราะอะไรระบุให้ชัด นั้นไอ้ตัวนี้คือตัวที่เราจะสามารถสแกนหรือสกรีนได้ว่างานที่เราไปหยิบมาเนี่ยเขา clear concept เหล่านี้ไหม เป็นการสะท้อนว่างานวิจัยชิ้นนั้นเนี่ยผู้ทำวิจัยเขาเข้าใจงานเขาไหมในการกำหนดประชากรในการกำหนดกลุ่มตัวอย่างในการกำหนดกลุ่มเป้าหมายในงานเขาชัดเจนหรือยัง นะคะ เอาละ นั้นตัวนี้ต้องชัดนะคะ ซึ่งในขอบเขตของการวิจัยก็จะบอกสิ่งนี้บอกเอาไว้ในนั้นด้วย อาจจะบอกถึงว่ามีวิธีการเลือกตัวอย่างมายังไง ใช้การสุ่มและ simple random sampling ไหมใช้วิธีการเลือกแบบไหนต้องบอกให้ชัดนะคะ แล้วก็อาจจะมีการระบุตัวแปรด้วยว่ามีตัวแปรต้นกี่ตัว ชื่ออะไรบ้าง ตัวแปรตามกี่ตัว ชื่ออะไรบ้าง ซึ่งเราก็ต้องดูว่าตัวแปรที่เขาระบุในขอบเขตเนี้ยมันสอดคล้องกับชื่อเรื่องไหมชื่อเรื่องบอกไว้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ พอมาในขอบเขตระบุไม่เหมือนกันคนละตัวซะอย่างนั้น เรา question mark ตัวใหญ่ๆ แล้วเอ๊ะทำไมผู้วิจัยทำงานด้วยตัวเองเนี่ยแต่ระบุตัวแปรไม่เหมือนเดิม ผู้วิจัยไป copy ใครมาหรือเปล่าแบบนี้นะคะนี่ก็เป็น question mark ตัวใหญ่ๆ ไว้ก่อนนะ แล้วถ้าเกิดงานวิจัยนั้นเป็นงานวิจัยที่เป็นเชิงทดลอง ก็ควรที่จะต้องระบุ เขาเรียกว่าเนื้อหาในการทดลองว่าจะทดลองเรื่องอะไรนะคะ ใช้ระยะเวลาการทดลองเท่าไหร่ 4 สัปดาห์ 1 เดือน 5 สัปดาห์ต้องระบุตรงนี้ให้แน่ชัดด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างงานวิจัยเรื่องนี้ งานวิจัยเรื่องนี้ก็มีการระบุขอบเขตมาไว้นี่ครูไปเอาจากที่เขาเป็นบทความเป็น journal ของเขานะคะ เขาก็บอกว่าขอบเขตของเขาเนี่ยนะ เขาจะทำการสร้างสื่อบทเรียน e-learning ตัวนี้นะคะจำนวน 5 หน่วยการเรียน ใช้ทดลองกับเด็กนักศึกษาชั้นปีที่ 2 ที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชานี้ จำนวน 72 คนเท่านั้น แสดงว่า 72 คนเท่านั้นใน meaning ของเขาเนี่ย แปลว่างานเขาก็จะบอกว่าเขามีประชากรกลุ่มตัวอย่างหรือว่ากลุ่มเป้าหมายคะเนี่ย
กลุ่มเป้าหมายของเขาเลยครับ
กลุ่มเป้าหมายเลยเนาะ อันนี้คือระบุชัดเลยว่างานของเขาเนี่ย direct ที่ 72 คนนี้เท่านั้นนะ เพราะเป็น 72 คนที่ลงทะเบียนเรียนวิชานี้ นี่คือกลุ่มเป้าหมาย นั่นเอง